ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับ ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดกันยายนนะครับผม แปลงนี้นะครับผมเดี๋ยวพระอิมจะพาไปดู บรรยากาศหลังการเก็บไปแล้วนะครับผม พาชมสวนนะครับอีกรอบนะครับผมเป็นครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะนี่คือบรรยากาศ สวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับนี่พระอิม เก็บไปแล้วครับรอบแรกนะครับที่ทำการห่อไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูกนะครับผม สังเกตได้ว่า โล่งเลยครับนะครับที่สวนโล่งเลยอันนี้เป็น รุ่นน้องครับอันนี้คือรุ่นสองนะครับผมทำเครื่องหมายไว้นะครับ อันนี้คือรุ่นสอง ก็รุ่นสองที่เหลือก็ จะประมาณ สองพัน ลูกนะครับเพื่อนๆ ก็โดยเฉลี่ยแล้วน่าจะไม่เกิน ห้าถึงหกร้อย โลอยู่ประมาณนั้น ก็ พ่อน้ำอิมนะครับก็จะมาสรุปนะครับผม ก็ มะม่วง จำนวน สี่ไร่นะครับผม พื้นที่สี่ไร่แล้วก็ต้นมะม่วง หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับผม รอบปีที่ผ่านมานะครับพ่อน้ำอิมก็ทำการ ห่อ รวมทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกนะครับ ก็ น้ำหนักที่ได้นะครับผมราวๆประมาณ หกตันนะครับประมาณหกตันได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นผลผลิต ที่ได้ พอสมควรนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็สังเกตนะครับเพื่อนๆนะฮะพอเรา ไม่มีลูกมะม่วงแล้วเราก็ จะมาเก็บไม้ค้ำนะครับ ไว้ที่ ต้นแบบนี้นะครับเพื่อจะทำการ ค้ำในรุ่นต่อๆไปนะครับ นี่ก็ทยอยเก็บไม้ค้ำกันนะครับ ให้เข้า ที่เข้าทางนะครับเผื่อ แอร์บัสนะครับจะได้ มาวิ่งนะครับเพราะว่าก็จะมี มะม่วง รุ่นในฤดูนะครับเพื่อนๆนี่ฮะกำลังออกช่อเลยนะครับ ก็จะทำการดูแลกันอีก รอบนี้ก็น่าจะขาย นะครับก็คงจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับเพื่อนๆประมาณนั้นเลยประมาณ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ นะครับบรรยากาศ โล่งนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะ กับ ผลผลิตนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็พนมอิมก็ถือว่า ทำ มะม่วงได้ทันเวลานะครับผม ได้ทันเวลาได้ทันราคานะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ในการทำมะม่วง ในปีนี้นะครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวสวนมะม่วง กัน ทุกท่านด้วยนะครับผม ยังไงก็ ศึกษานะครับ หาความรู้ให้ดีนะครับ ว่าเราจะ ทำมะม่วงช่วงไหนที่จะได้ราคานะครับผม ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ วิมต้อง อขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ